ครับกับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงษ์พารวยนะครับ มื้อนี้ก็มีโอกาส มาบ้านพ่อตาซ่องสุขนะครับ หลังหวยออก ปรากฏว่าเลขเพิ่นก็เข้า ตรงๆครับ7667นะครับ เพราะฉะนั้นเฮากะมา เบิ่งมาติดตามกันไป ก็ติดไปเด้อครับเด้อพ่อตาซ่องสุขงวดจะมานี่เพิ่นสิให้ตัวใดแน่เพราะฉะนั้นพี่น้องกลับมาเบิ่งมาชมกัน เป็นเพียงแนวทางนะครับพงษ์พารวยนำเสนอพี่น้อง FC ได้มาชมกัน ตามพงษ์พารวยเบิ่งครับว่าพ่อตาทองสุขเรา มีเด็ดๆฝากพี่น้องบ่ครับ
การขึ้นซ้อกับเจ้าแน่นี่
67 พะนะเพี้ย รวยบ่ได้กลับเลย
ใส่ล่ะ
น่ะ เที่ยวแล้วบ่ได้กลับ
ใส่เลขมันไปถึงอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
นี่ใน67นี่
โอ้เลข67เออนี่ถึงอีดีเหรอพ่อ
ผู้ใดจุดให้
เออ
ใส่ครับตาโชว์นะ
จุก
โอ้แม่นอีหลี
ออก67เด้อพ่อพี่น้องเอ้ย
เมืองเกิ้งอยู่พุ่นน่ะ
ห่วยบ่กลับแม่
สมฉายาปรมาจารย์นี่ดีตัวนี้จะปรมาจารย์แห่งยุคตัวนี้
บ่หลายโตแม่เนาะ
บ่หลายโต67 น่ะมีโตเดียว
เฮ้ย มาดู
เอากันเจงดีไรนะเอา300
003 03เอามาเดี๋ยวนี้เอง
FC ฝากมาให้
นาน
FC ฝากมาให้300
ไหลมาสาธุ
พระเจ้าฝากมาให้
พระก็โอนมาอีกแล้วกำลังถามบัญชีกันครบกับชีพ
เนี่ย บ่ พระที่โอนเงินมาให้บ่
เออ
เป็นแต่เดี๋ยวค่าเราไว้ให้ลูกให้เต้าจังหน่อยมั้ง
ค่อยจะดู ตัวก็ได้หลายอยู่ดอก
ถือครับถือแน่3งวดติดแล้ว
เป็นปีแล้วเว้ย มันไม่ได้ซ้ำหมดเป็นปีเลย
50 งวดเนาะ
50 งวดอ๋อสูตรนี้50งวด
50 งวด
สูตรนี่50งวดได้ไหน
ประวัติของท่านออกมา56งวดไม่ผิดแม่นี่เนาะ
แม่น50 งวดไม่เคย
บ่แล้วประวัติของแกน่ะไม่ผิด
สูตรนี้ไม่ผิดเลย
ว่า
ไม่ผิด
50งวดบ่เคยผิดกะสิแม่นสิผิดกะสิผิดงวดสิฮอดนี่ล่ะเนาะพ่อ
<laughs> บ่ผิดอีกงวดใช่ไหม
แล้วงวดหน้าสิเอายังมาสู่ตาเอาวิชาของ
ยังบ่ทันเห็นมัน
บ่เอาสิเอาสูตรจักงวดมาลุย
งวดที่มา
งวดที่มา
แล้วที่มักสูตรได้ก็ได้พระเอกน้อยก็มี
พระเอกน้อย
20งวดบ่ผิดก็มี
โอ้
80งวดบ่ผิดก็มี100งวดบ่ผิดก็มีเอาพระเอกนี่มันก็ได้
บ่
แล้วแต่สิใจ
เอาขวดน้ำหวานออกมาก่อน ขวดน้ำหวาน
ที่แน่นอนมันเรา
ทิ้งแดงว่าเป็นหยังหรอกพ่อ ทิ้งแดงว่าเป็น
นี่ยาสูบผู้เฒ่ายาขั้นนี่ละมันบ่ได้คือหลายแท้
ยาสูบ เอาเงินหลาย
บ่แม่นเฮียแล้วบ่นั่นล่ะบ้างไว้น่ะ
บัดเอาให้แล้วบัดขาที่กลับที่ขอขึ้นอยู่ดินี่
โอ้หลายอยู่ตัวเอาไว้ดีละ
เอาไว้ฮะนะ
มันบาป หลักกันก็ยังไง
FC ฝากมาให้ มันฝากมาตั้งแต่หลายมื้อแล้วล่ะ
ทันทีเลยเนาะ
ผันลืมข้าวมาหอดย่ามไหนผันลืมข้าวย่ามนั้น
นี่แหละก็ว่าเมื่อเอกมาจะเตียนศอกตึ้งมันก็ล้มลง
สมศักดิ์ศรีสมศักดิ์ศรี
เนาะ
สมศักดิ์ศรีขนาดเลยงวดนี่
นี่
เอาถือท่านี่มันค่อยคือนี่นะ
โอ้เป็นคำรุท้ายเนาะถึกแล้ว
ครับ งวดที่มาสิปล่อยเมื่อใดล่ะพ่อ
ก็เราเก่านี่แหละยังว่าจะปล่อยง่ายคนที่ฆ่ากันยังบอกเรา
บอกคนสิฆ่ากัน คันเฮาปล่อยเร็วคนฆ่ากันโลด
ขายดี
เอาซี่ซะเปียง
ฮะ
งวดสิมาปล่อยวันที่1 4 โมงโลดเปียง
ไม่ก็ให้โอกาสเฮ็ดแหน่มันหมู่ช่วยจะได้เจ็ดมือมื้อนี้ช่วยสิหมู่บ่ได้เลขร้อยตัวเนาะช่วยจะคัดบ่ได้ โอ้ยว่าซั่นโอ้ยโอ้ย
เอาให้มันคักๆงวดสิมาโอ้ยมันจังคักแล้ว
จังบ่
คนได้โชคได้ชัยน้ำหลายอยู่นี่นี่ปู่ ว่า
เต็มประเทศ
ทั่วประเทศ
ดีทั่วมาเป็นแถบ ที่โอนนู่นไหน
เรียกว่ามาน้ำกันว่ามาอีดีตัวนี้
บ่ จะได้ซื้อ
ตายอ่อนซ่อน
แต่ฉัน คือคักไหม
คักละเนาะ
คนลงคนว่าเอาคือมันขึ้นหน่อยเอามันก็มาจังซี่
อ้าวสิเฮ็ดจังไดติ
จักสิเฮ็ดจังได๋เลยว่า เฮ็ดตามสูตรมันเลย เขาไปขัดบ่ได้เด้หมอเนี่ยไปได้สั่งเถอะเด้
ครับ
ขัดบ่ได้ดิ
โอ้ขัดบ่ได้
ก็ตามของแกล่ะแกมาสิแต่จังซี่
แต่ว่าข้อสำคัญนี่งวดสิมานี่สิเปลี่ยนสูตรบ่เท่านั้นล่ะเนาะพ่อเนาะ
บ่
หรือสิเอาบักเก่าออกมาอีก
สูตรเฮ็ด บ่เอา
หลายสูตรปานไหนตัวสิเฮ็ดออกมาได้ซ้ำนี่นี่มันหลายสูตรปานไหนคัดกรองออกมา
20 สูตร
40สูตร
20สูตร
40
20 20
20 20 วันต่อไปโอ้20
220 สูตร กองใช้กัน บักหามออกก็มีบักหามอ
เอามากองใส่กัน
ต้องมาหลายตัวหามอ
ใส่ผ้าขาวตองแล้วตองอีก
ตอนแล้วมันไม่ใช่มีหามไม่ซื้อกันต้องบักหลายดิ
ครับ
บ่มาเฮ็ดให้คนพวงซื้อ ต้องบักหลายบ่ออกใช้กัน
คัดกรองคัดกรองแน่
กองคักก็แน่ก็ได้ได้ที่นี่นะก็ยังบอกเมื่อคืน แต่
วันนี้ตัวมันค่อยเฮ็ดป่านนี้ล่ะค่อยถูกเนาะพอเนาะ
มันน่าที่อีก
เจือกไหม
ถึงทุกงวด
ทุกงวด หลอกไม่ละ
นะ
แน่นอนเลย
ไปแล้วมาเลยยังบอก
อืม
ไปแล้วเลย
ออกมาใส่เฮาปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บรถ
เงินไปลบจนผู้ขากับผม
เลขทั้งหมดนี่มีเลขอยู่11 ตัว
โอ้ยกอง จุดให้ก็คักนะตัวได้สิมา
มีเลขอยู่11ชุด เลข 11ชุดถือนี่บ่แม่นธรรมดาเลข100ตัวนะมาคัดเดียวตอนนี้มันก็บ่ถือว่าบ่ธรรมดาปานใดแล้วเด้
ว่าไร
แมน
บ่แม่นธรรมดาเด้
เมื่อ
เลขคำนวณมันก็สิหลายตัวแหน่บ่แม่นเลขไปเอาน้ำกกใหม่เนาะเห็นตัวเดียว
แมน
คือคน
ถือกแล้วเนาะตา
เจอกันตัว
ถือบ่กลับพร้อม
บ่กลับบ่
แม่นบ่ล่ะ
เขาก็ถามอยู่ บ่ต้องกลับคือคนบ่เก่ง
นั่น
บอกเมื่อคืน
ครับ
หน่วยสิบนี่เฮ็ดหน่วยสิบเป็น
บ่ต้องกลับเลย ครับ
หลักร้อยก็เป็น
ครับ
หลักหมื่นหลักแสนนี่เป็นแต่บ่บอกคนทุกมัน หลักร้อยให้เป็นแต่บ่บอก
วิธีเฮ็ดออกมาทีละหลักก่อนบ่
มันสิเขาสิสับสนกัน มันมีเสียดอยู่
บ่
มีเสียด สูตรได้มาแห้งสูตรได้แห้งงวดที่มาเสียวสูตร24งวดบ่ผิดจักเสียให้
โอ้งวดสิมานี่สิปล่อยสูตร24งวดบ่เคยผิดจักเที่ยผิดกับผิดสิงวดสิมานี่ล่ะที่บอกว่า
ไม่สหันว่าก็ผิด เอาบักน้อยออกบักน้อยมาผู้ขามันนอนหมดแล้วคือผู้ขาออกจากเขาเขียแน่มันบอก
ว่า โอ้สิปล่อยพระเอกหน่อย
พระเอกหน่อย
โอ้
ดาวรุ่ง
ดาวรุ่ง
นี่ตัวดาวรุ่ง
ดาวรุ่งซุปเปอร์สตาร์พุ่งแรง
24งวดบ่ผิด
อืม
ที่ปล่อย24งวดบ่ผิดดาวรุ่ง
อืม
เสียบ่เสียก็ตามบนล่างอีกตั้ง
ไม่เสียแหม่เนาะ
เสีย
เสียอยู่
ไม่มาด้วยกันอีกตั้ง
เออ
ฮะพวกเรา
บ่ บ่ให้มาน้ำกัน
ไม่มาด้วย
โอ้มันคักแต่เลขบ่มาน้ำกันนี่เนาะ 3 4 9นี่
เงืดคือก็บ่เงืด
บ่มา
งวดที่มาเรียกที่มากัน6ตัว เมื่อเอาด้วยกัน
เลขที่โอ้โธ่งวดสิมานี่เลขที่บ่มาน้ำกันสิคัดกรองออกมา6ตัวเลยก็เท่ากับเหลือตัวหลักอยู่4เท่านั้นตัวสั่น
6 ตัว เออ
ปะโต
เงืดมาเงืด
เงือดน่ะเนาะ
เนื้อหนักก็เก่าอีกขั้นปานนั่นนะตา
6ตัวไม่ออก นอนแต่นี่มึงนอนใจเนี่ย
อ่า
นั่นบ่
อ่า
เต็มนัว บ่มาขึ้นมึงนอนใจมึงจะออกนอนบ่น่ะ
อ่า นอนอยู่หั่น
บ่จุดเอา
อืม
เห็นไหมบ่จุด
ซุ่มบ่จุดบ่ออกอีหลีอะ
ห่วยเงืดบ่จุดบ่
เนาะ อ่า
เงืดบ่บ่จุดบ่
มันเครียดในตาบ่มันนี่ซุ่มบ่จุด
แล้วก็ขอไฟเด้อ
<laughs>
มันว่าเอ๊ะขังบุขาแล้วโดดอะไรเนี่ย
อ่าให้ผู้ข่าวออกน้ำเนี้ย
ก็เนี่ย
อืม
บอกกันกับเลข
อ่า
วันที่บ้าบอกกันจนแก่
เอาบาทนี่เว้ากันครับเลข
โอ้นั่งเทีย
บ่จุดบ่มา
ทั้งเก่งเลขไปทั้งเว้ากับเลขนี่โอ
เห็นบ่บ่จุดมามันมาบ่เนี่ย
้ ครับ
ตายจงงองมีบ่นี่
ไม่จุดไม่มาสี่นี่ เลขว่ามาน้ำกัน4 3มี3มี4มีอย่างหัน
เก่า
มี3มี4มี9บ่มาจับคู่กันเลย
ก็นี่ไป มึงตายนี่
อืม
หัวนี้มาหามันสุนเฮาเด้
โอ้มันคักแล้ว
นี่ดอก
FC ก็บอกว่าเฝ้าไปตามเด้อเขาว่าเฝ้าไปตามมันพ่อตาท่องสุกไว้เด้อเราสิปล่อยเมื่อใดไปถามอย่างเร่งด่วนเลยว่าซั่น
นี่
จะว่าได้มาหั่นตัว
เนาะ
เอาเงินไปให้เรานำว่าซั่น
พวกตัวก็ได้เงินนี่เดี๋ยวสมาชิกจะเป็นแสนคนแล้วล่ะฮู้จัก
ครับผม
แล้วก็ทยอยตัว
ครับ
บ่เกี่ยวกัน นอกจากนั้นเรียกเสียทุนคุณเฮาให้ตัว
ครับ
ให้ตัว
ครับ
บ่เกี่ยวใส่เสียก็งูหลงนะเยียบหน่อย หมื่นกว่าบาท บ่ได้จกกระเป๋าทุกงวด
ครับ
หมื่นสองหมื่น
ครับ
มันเอาเงินเฮาไปออกค่ารถมัน
ครับผม
เงืดคือบ่เงืด
ครับ มาเงือดตัวเนาะ
เนาะ มันจนมาบ่เศร้า
อืม
คักไหม
อ้าวจังไดงวดสิมานี่ก็ให้เข้าอีกให้ FC ได้โชคได้ชัยนำเนาะพอเนาะ
เขาอีก
เลขมันก็มีถูกมีผิดแต่ว่ามันถูกดูเกินไปแล้วมันอัศจรรย์แล้วเดี๋ยวนี้
ยังว่าบอก ว่าเมื่อคืนนี่จะพากันเต้นแน่นมันเจ็บขางวดเต้นงวดเสียมาเด้อว่า
บ่
เมื่อคืนนี่บอกบ่ได้ยินบ่
ว่างเลยก่อน
มื้อเรียกออกจะพากันเต้นมันเจ็บขาเรียกสิออก
โอ้ โอ้เลขที่ออกอย่าพากันเต้นดีใจหลาย
เพิ่นมานี่กินของหัวสุด
ห้องโห่โทษสังกาอะไรมันสิเจ็บขาซั่นบ่
ย่านเขาเจ็บขา
โอ้โอ้ยเป็นห่วงขาเขาเจ้า
งวดสิมาถ้าเต้นงวดสิมานำ
โอ้งวดสิมาก็สิเต้น
บ่ได้ขึ้นบ่ได้ยินหมอขึ้น
โอ้บัก24งวดนี่สิได้ก็สิได้เต้นคือกัน
เต้นให้กัน
โอ้คักแล้วซั่นกันวางกัน
เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันมืดตึ๊บไปเฮ็ดสูตรกันมา
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้มืดตึ๊บจักตัวใด
อีกจักมื้ออีกมื้อใดก็งวดสิมาสิปล่อยมื้อใดก็
บ่เกิน7 มื้อเฮ็ดได้7 มื้อเฮ็ดได้แล้วให้ผู้ใดก็ได้
อืม
ก็ได้ปล่อยไปคนที่ติดกัน
คนสิผิดกัน
คนที่ติดกัน เจ้ามือก็ได้ขายแล้ววันที่10กว่านี่แหละเขาจะเริ่มขายเลย
ครับ
ได้ยินคนให้ ว่าก็เลขจากสูบ่ขายหรอกคนก็ซื้อตัว50 บาทก็กล้าซื้อเดี๋ยวนี้ทั่วมา
ครับครับ
50 บาทเติมเทพก็ซื้อตัวที่2 บาท
ครับ
ตัว50 บาทซื้อ
ครับ
ให้เครื่องเดียวเขาก็
ครับผม
เอาเงินมันก็ให้ได้ขึ้นมากอง
เออ
เอาจะมือถือไว้เขาก็ดีใจ
เออ คักบ่ติ
ก็ดี จากไหมมัน
อืม
เรียกว่าอะไรตัว พ่อรุ่นนี้ บนล่างเนาะถูกต้อง
ก็ถือว่าบ่นั่นดอกพอถือว่าซ้ำนี่เรียกบ่หลายตัวดอกเฮาคัดออกจาก100ตัวเนาะ
ไม่ได้สำเนียงดี
เฮาคัดออกจาก100ตัวนี่เหลือเลขซ้ำนี่ถือว่าบ่หลาย
เมื่อไหร่
เออสำหรับผู้นักลงทุนต้องเข้าใจว่าเลขคำนวณนี่เลขคำนวณมันก็สิหลายตัวแน่มันบ่ได้คำนวณได้ตัวเดียวดอก
คันนี้ตัวเดียวก็ได้แต่ว่ามันจะบ่ถือ
หืม เออนี่ล่ะข้อสำคัญ
เรียนตัวเดียวก็ได้สิบ่ได้ มันจะบ่ถือ
เออ นี่ล่ะข้อสำคัญ
เดี๋ยวจะบอกกันว่าบอกเดี๋ยวบ่คิว
เอาแต่ตัวเดียวก็บอกให้แล่นน่ะนี่ตาบอกให้แล่นนั่งซะ
อ่า
บอกเล่น3กับ9ว่าแม่นบ่
อ่า
วิ่ง3กับ9เด้อออก
โอ้ยเก้ากับหกเลขเดียวกัน
อ่า
นั่นหัวเก่าตัวเดียว
อ่า วิ่ง3กับ9มันก็ออก03ได้ก็ถืออยู่ตัวซั่น
ถือตัว
อ่า ถือทั้งเลขวิ่งทั้งเลขบ่วิ่งพุ่นตัว ถือทั้งเลขวิ่งเลขยาง
ก็บอกพวกเจ้ากันวิ่ง3กับ9กับ6บ่แม่น
ครับ
ถือแล้วถือแล้ว
บอกอยู่
ถือคักถือเนี่ย ใครตัวบอบอกถือหก
อืม
นี่ 3ตัว
ตัว
สีเลขดังยังบอกแม่นบ่
ครับ
แล้ว3ตัวอันตรายมาก
โอ้อันตรายอันตราย
เลขอันตราย
อืม
นอกจากมาเจ็บตัวใดอันตรายก็ไม่รู้
อืม อืม
ฉันเทศก่อนนะ
ครับ
ยอดเยี่ยม
ครับ เลขพ่อตาทองสุขก็เข้าตรงๆเนาะครับพี่น้องก็คือจะได้เบิ่งชมกัน เป็นเพียงแนวทางนะครับเด้อก็รออีกต่อไปงวดต่อไปนะครับ ว่าเพิ่นสิ ให้ตัวใดเพิ่นสิ เด่นมาตัวใดก็รอค่อยไปนะครับพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาชมนะครับเด้อ พงษ์พารวยเลยนำเสนอพี่น้อง FC ได้ชมกัน ก็กราบขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมช่องพงษ์พารวยครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนสร้างช่องนะครับเด้อ พอได้คานหมกน้ำมันไป หันมานี่หาคลิปฝากพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นก็งวดหน้างวดต่อไปก็ติดตามต่อ เพิ่นนะครับก็ติดไว้ปู่ทองสุข ภาษาทองสุขนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นครับผมขอบคุณขอบบุญขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เข้าเบิ่งมาชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงกันครับเอาไว้คลิปหน้าพอกันไหมครับกับสวัสดีครับ